เป๋าตัง GWallet ยืนยันตัวตนขึ้นกรุณานำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM หรือสาขาธนาคารกรุงไทยเพื่อดำเนินการต่อ ทำตามนี้ได้เงินคนละครึ่งเฟส 3 3,000 บาทชัวร์ สำหรับเพื่อนพี่น้องครับหลายท่านเข้ามาถามผมในคำถามนี้นะว่าขึ้นสถานะ อย่างกรุณานำบัตรประชาชนนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับสถานะเป็นอะไรนะครับสถานะแบบนี้ครับ นี่คือตัวอย่างนะครับขอบคุณเพื่อนพี่น้องหลายท่านมากครับที่ทำตัวอย่างนี้มาส่งแคปภาพมาให้นะครับก็คือขึ้นอย่างนี้ครับว่า ยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยนะฮะแล้วก็กรุณานำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM หรือสาขาธนาคารกรุงไทยเพื่อดำเนินการต่อ แล้วก็ค้นหาตู้หลังจากยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วก็กรุณากลับมาดำเนินการต่อในแอปพลิเคชันเพื่อทำรายการต่อ แบบนี้ครับ นี่คือ สิ่งที่เพื่อนพี่น้องหลายท่านครับมาถามผมแล้วว่าอ้าวขึ้นหน้านี้แล้วจะทำอย่างไรถึงจะได้ใช้เงินคนละครึ่ง คือมันติดอยู่ขั้นตอนตรงนี้นะครับซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยก่อนหน้าจะมาขั้นตอนนี้นะครับผมจะไล่มาให้คุณดูก่อนเพื่อให้คุณได้ทบทวนนะครับ ก่อนจะมาหน้านี้ครับมันจะเป็นหน้าแบบนี้ คือคุณเข้าแอปเป๋าตังมาเปิดทุกอย่างครับเข้ามาครับแล้วเข้ามาหน้าของโครงการต่างๆนะฮะ ทีนี้พอเข้ามาสู่หน้าโครงการต่างๆครับ ของโดยเฉพาะเข้ามาตรงหน้า GWallet เขาก็เด้งขึ้นมาว่ายืนยันตัวตนคุณก็กดยืนยันตัวตนไปนะฮะ จากนั้นเขาก็จะให้เลือกว่ายืนยันตัวตน2แบบนะฮะตรงส่วนนี้เนี่ยคนที่ขึ้นแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเลือกสแกนใบหน้าครับนะฮะถ้าคนเลือกกรุงไทยเน็กเนี่ยก็จะฉลุยอยู่แล้วเพราะมีกรุงไทยเน็กมันง่ายครับ ถ้าคนเลือกกรุงไทยเน็กข้อที่1ก็คือเขาก็จะให้ทำตามรายการตรงนี้ครับซึ่งตรงนี้วิธีตรงนี้เนี่ยผมมีทำคลิปเอาไว้แล้วดูหลังวิดีโอนี้ได้นะฮะ แต่เดี๋ยวจะมาเน้นในเรื่องอื่นนะครับอันนี้กรณีที่เราเลือกวิธีที่2คือสแกนใบหน้านะครับมันจะขึ้นแบบเมื่อกี้ สแกนใบหน้าตรงนี้คุณกดสแกนใบหน้า พอกดสแกนใบหน้าเสร็จครับตรงนี้เขาก็จะให้คุณสแกนใบหน้านะฮะ หลังจากที่คุณสแกนเสร็จครับนะฮะเขาก็จะให้กดยืนยันข้อมูลพอคุณกดยืนยันข้อมูลเสร็จ คุณก็ได้แบบนี้นะฮะส่วนใหญ่ทุกท่านก็คือได้แบบนี้ครับว่า คือกรณีที่คุณได้แบบนี้ก็คือกรณีที่ผู้ใช้งานยังไม่เคยยืนยันตัวตนเข้าร่วมโครงการรัฐมาก่อนนะครับจะต้องทำการยืนยันตัวตนผ่าน ATM หรือ ผ่านตู้ ATM หรือสาขาธนาคารกรุงไทยหมายความว่า ถ้าเกิดคุณได้แบบนี้แสดงว่าคุณไม่เคยเข้าร่วมโครงการภาครัฐมาก่อนเลยนะฮะ แล้วเขาก็ทำการให้คุณ ทำการยืนยันตัวตนโดยการเอาบัตรประชาชนไปที่ตู้ธนาคารกรุงไทยรุ่นใหม่นะครับซึ่ง ตรงส่วนนี้นะฮะ ก็เป็นเรื่องอะไรที่สำคัญมากๆนะครับผมเข้าใจผมรู้เลยครับว่าเพื่อนๆพี่น้องหลายๆท่านนะครับก็บางท่านก็ไม่อยากไปธนาคารครับแต่ว่ามันต้องทำเพื่อความปลอดภัยของบัญชีแอปเป๋าตัง GWallet ของโครงการคนละครึ่งของคุณนะครับเพื่อจะได้ไม่มีใครแทรกแซงของคุณแล้วข้อมูลไปทำข้อมูลของคุณเนี่ยไปทำอะไรที่ไม่ดีได้นะครับเป็นการอัปเดตข้อมูลของคุณให้กับทางภาครัฐด้วยนะซึ่งดีมากครับ แต่ก็กลุ่มอื่นนะครับที่เป็นกลุ่มที่มีฐานข้อมูลอยู่แล้วก็อย่าชะล่าใจไปถ้าเกิดคุณขึ้นแบบนี้เหมือนกันคุณก็สามารถทำตามวิธีที่ผมจะบอกในคลิปนี้ได้ครับ เรามาดูกันครับว่าวิธีที่จะทำเนี่ย คือหลังจากที่เดี๋ยวผม วิธีที่คุณจะทำเนี่ยคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมบอกภาพสำเร็จก่อนนะฮะว่าถ้าเกิดคุณทำสำเร็จเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะมันจะขึ้นเวลาคุณเข้าโครงการนะมันจะเข้าหน้าอย่างนี้เลยเขาเรียกว่าหน้าคนละครึ่งนะครับโอเค ผมจะ ให้คุณดูเลยนะฮะว่า วิธีแก้อันนี้จะแก้อย่างไรนะครับ คือสิ่งที่คุณต้องทำคุณต้องไป2ที่1คือไปที่ตู้กรุงไทยรุ่นใหม่สีเทานะครับแล้วก็2ก็คือ ไปที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศครับทีนี้ครับหลังจาก สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยคุณอยู่ที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยรุ่นใหม่นะครับ ผมจะพาคุณไปทำกันนะครับ นี่คือขั้นตอนตรงนี้นี่ครับ นี่เลยฮะ ขั้นตอนแรกครับคุณอยู่ที่หน้าตู้ ATM กรุงไทยรุ่นใหม่เขาจะขึ้นแบบนี้ให้คุณกดคำว่ายืนยันตัวตนนะฮะกดยืนยันตัวตน ไม่ต้องใช้บัตร ATM นะครับกดยืนยันตัวตน หลังจากนั้นครับเขาก็จะให้คุณ กดรับทราบไปรับรองนะฮะคำรับรองในการดิฟชิปเพื่อทำการพิสูจน์ตัวตนนะครับคุณก็กดรับทราบไปรับรอง คือการยืนยันเป็นเจ้าของบัตรประชาชนนะครับต่อจากนั้นครับเขาก็จะ ยินยอมในการเก็บรวบรวมข้อมูลเปิดเผยข้อมูลส่วนพิสูจน์ตัวตนนะครับให้คุณกดยินยอมนะฮะกดในตู้ ATM นะฮะ พอกดยินยอมเสร็จครับตรงนี้เขาก็จะบอกให้คุณเสียบบัตรประชาชนของคุณรอระบบตรวจสอบข้อมูลยืนยันตัวตน เอาบัตรประชาชนของคุณนะฮะที่เป็นปัจจุบันล่าสุด เสียบเข้าไปที่ตู้ธนาคารกรุงไทยรุ่นใหม่เขาจะมีช่องให้เสียบบัตรประชาชนครับ คุณก็เสียบลงไป หลังจากเสียบเสร็จครับเขาก็จะบอกว่าเมื่อระบบตรวจสอบเสร็จนำบัตรประชาชนออกและดำเนินการต่อบนแอปเป๋าตังนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือพอคุณเสียบบัตรประชาชนเสร็จครับเขาก็จะบอกว่าให้คุณกลับไปทำขั้นตอนต่อไปที่แอปเป๋าตัง นะฮะ ทวนอีกทีนะครับตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ทบทวนอีกรอบเผื่อจะลืม กดยืนยันตัวตนนะฮะมาที่ตู้กดยืนยันตัวตน กดรับทราบและรับรอง กดยินยอม เสียบบัตรประชาชน จากนั้นก็จะพาไปทำต่อที่แอปเป๋าตังนะครับทีนี้ตรงขั้นตอนของแอปเป๋าตัง หน้าจอนี้เนี่ยครับเขาก็จะนะฮะเปลี่ยนใหม่ เป็นหน้าจอว่า ผ่านนะครับพอผ่านปุ๊บ คุณก็จะสามารถเข้าสู่ หน้านี้ได้นะครับอันนี้คือแสดงหน้าหลักของโครงการคือหน้าหลักของโครงการหน้าคนละครึ่งนะครับซึ่งหน้านี้เนี่ยจะมาได้ก็คือคุณต้องกดเข้าสิทธิ์คนละครึ่งตรงนี้นะครับตรงแอปเป๋าตัง GWallet คุณกดเข้าสิทธิ์คนละครึ่งปั๊บกดใช้สิทธิ์มันก็จะพาคุณมาสู่หน้านี้ถ้าเกิดคุณมาสู่หน้านี้ได้ หน้านี้คือหน้าคนละครึ่งนะถ้าคุณมาสู่หน้านี้ได้แสดงว่าคุณทำการยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยครับถ้าทำตามขั้นตอนผมทุกอย่างนะครับไปตู้ ATM กรุงไทยรุ่นใหม่แล้วทำตามแบบที่ผมบอกทุกอย่าง คุณจะได้หน้าแบบนี้ซึ่งเป็นหน้าที่คุณจะสามารถใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งได้นะฮะ แต่ณปัจจุบันนะครับบางท่านที่ดูคลิปนี้เขาก็จะขึ้นเป็นข้อความว่านะ โครงการคนละครึ่งเนี่ยเริ่มใช้ได้1กรกฎาคม64อะไรประมาณนี้ครับถ้าขึ้นอันนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกันแต่กรณีที่คุณมาดูคลิปนี้หลังจาก ที่ไม่มีข้อความนั้นนะครับคือเลย1กรกฎาคมไปแล้วถ้าคุณได้หน้าคนละครึ่งแบบนี้ก็เหมือนกันครับคือคุณได้ ทำการยืนยันตัวตนโครงการคนละครึ่งเฟส3ในสแกนใบหน้าโดยการ เลือกที่สแกนบัตรประชาชนนะครับผม ที่ตู้ ATM ธนาคารรุ่นใหม่นะฮะโดยการอัปเดตข้อมูลนะฮะถ้าคุณทำได้ก็คือทำได้ครับ ทีนี้ นี่ครับเห็นไหมครับพอคุณกด ตรงใช้สิทธิ์ตรงนี้เขาจะพาคุณมาหน้าคนละครึ่งแบบนี้ครับถ้าคุณตามแบบนี้ได้ปุ๊บเนี่ยคือสมบูรณ์แบบ ถูกต้องทุกอย่างครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับถ้าเกิดคุณมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับ การยืนยันตัวตนโครงการคนละครึ่งนะฮะการใช้สิทธิ์หรืออะไรต่างๆครับพิมพ์เล่าให้ผมฟังใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้ฮะสำหรับวันนี้ครับคลิปนี้ก็จะทำให้คุณละเอียดมากๆนะฮะถ้าคุณมีข้อสงสัยอะไรใดพิมพ์เล่าให้ผมฟังได้ครับสำหรับวันนี้ครับคลิปนี้เราต้องลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ